สวัสดีครับพ่อแม่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชะหน่อยมื้อนี้พาพี่น้อง ออกมาเยี่ยม พ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม ทาง ชุมชนโนนทรายทองพี่น้องครับ พอดีมาพ้อเพิ่นกำลังตกเบ็ดตกแหกันวานแหพี่น้องกำลังวานแห แต่ว่าวานแหรู้สึกว่าจะหมานแห้งพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวหมอลำเดชะหน่อยมีคลิปเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่ครับนี่อ่าสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ป๊าด มีลูกน้องเต็มเรือเลยพี่น้อง
ครับ
เป็นคลิปช็อตที่เด็ดเด็ดพี่น้อง อันน้องๆทั้งหลายนี่หนึ่งสองสามโอ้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 
บางคนก็เอาแต่ผัวเอาแต่เมียเอาแต่ลูก
เออทีมมา
ทิ้งหมาก็ไม่เอาไว้
พ่อใหญ่บ้านเป็นผู้ไปเก็บให้อีก <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ก็ได้หัวอาหารนะครับไปซื้อมากินแน่
อ่า โอ้ยหมาขาดหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ
มีทุกอย่างครับ
คุณน่ะ
มีโอเก้าสิบบาทกิโลหนึ่ง
คุณมีแต่พ่อผู้ใหญ่เป็นผู้รับผิดชอบเบิดผู้อย่างเลย
อีกตัวหนึ่งเจ็ดสิบบาท
เนาะ โอ้ยพี่น้อง
มันจะหิวมันฮ้อนเมื่อคืนกันพี่น้องเสียชีวิต
อันนี้ ทางไอ้ เพิ่นดื้อโตนพี่น้องเพิ่นก็เลย พายเรือ
มันก็อยู่ราคาแน่กับไปวานเนี่ยมันคือไก่นี่
ลุยน้ำแกง
เอาลง
ลุยน้ำแกงขึ้นไปเอาหมา
ไปไปลงทะเบียนผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เอาไปไปมามามามี
ไปไปลงทะเบียนเอาอันนี้
มีอยู่สี่มีอยู่สี่ครอบครัวเนาะนี่เนาะ
อ่าครับลงลง
ครัวดังครัวดำครัวแดง
ซอยแต่คนบ่ซอยหมา
เออ <laughs> นี่
มันบ่มีเลขที่สามหลังอีกแน่นอน
เออไปไปลูกไปขืนโคกโอ้ยตะดีตูนศาสตร์พี่น้องขาดหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากสนับสนุนหัวอาหาร หัวอาหารหมาเด้อบนหัวอาหารคน นี่ครับพี่น้อง หมอลำเดชะหน่อยเห็นชัดๆเลยว่าโน่นไส้ท้องผู้ติดติดข้างอยู่ในบ้านผู้เพิ่นเฝ้าบ้านพี่น้อง
ครับ
ผู้เพิ่นบ่ขึ้นไปอยู่ บ่ขึ้นไป อยู่เต็นใหญ่เกินเพิ่นเป็นห่วงสิ่งห่วงของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สัมภาษณ์พ่อผู้ใหญ่จักคำเนี่ยพ่อผู้ใหญ่อ่ะยังมีคนนอนเฝ้าสิ่งเฝ้าของหลายครอบครัวบ่มีทั้งเบิดเท่าใดตอนนี้
ก็ในส่วนหนึ่งก็
คิดว่า
ของชุมชนโนนเสทองนะครับผมก็เป็นประธานชุมชน
ครับ ครับผม
แถวรอบนอกกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ก็เป็นจิตอาสาก็บ่มีเงินเดือนคือ
แมน
ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเขา
แมนแมนแมน
แต่ก็เฮาก็เอาจิตอาสามาซอยกัน
ครับ
ก็ในส่วนของน้ำท่วมนี่เฮาก็ประกาศพี่น้องแล้ว พี่น้องหลายคนก็เก็บของเก็บของเจ้าของเองนะ
ครับ ครับ
ก็ซอยเจ้าของอย่างเต็มที่แหละครับคนในชุมชนเฮาก็เฮามีประสบการณ์สิบปีที่แล้ว
ครับผม ครับ
มันท่วม
คิดว่าในชุมชนเฮาตอนนี้ที่ยัง
ว่า
ตอนนี้ที่ยัง
อยู่ในเฮือนมีมีจักครอบครัวตอนมีจัก
ที่ที่ยังติดค้างอยู่ข้างในที่ไม่ได้ออก
ที่ยัง
ตอนนี้ก็คือพี่น้องที่
มานะคะ
ยังเฝ้า
อยู่ได้คือหนึ่งหลังคาสองชั้นสอง
ค่ะแมนแมนค่ะ
ครับชั้นสองนี่ก็จะมี มี ประมาณยี่สิบห้าครัว
ยี่สิบห้าครัวเนาะ
ที่อยู่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าว่าสั้นเดี๋ยว หมอลำเดชะน้อยกับหมอลำสิริพร
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆ
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอไล่ซื้อจากพ่อผู้ใหญ่เลยให้พ่อใหญ่ให้พ่อผู้ใหญ่นี่เป็นผู้พานางเรือ
จะ เดี๋ยวเรานะ เดี๋ยวเราจะขอรายชื่อนะคะ นางเรือเพราะว่าเราต้องการเอาไปแจกผู้ที่ยังติดค้างอยู่ในบ้าน
ที่ ที่ยังติดค้างอยู่ในบ้าน
แมนค่ะ
มาจากไอ
มาจากรถแห่สถาพรมิวสิกจากอำเภอราศีสไลแล้วก็
พร้อมด้วยทีมงานของเพิ่นเนาะ
ทีมงานนะคะ
เพราะ ท่านมีผู้ใหญ่
แมนเพิ่นมีผู้ใหญ่ค่อยคำสู้หมอลำเดชากับหมอลำสิริพรหน่อยเป็นผู้เปิดทางให้นะคะ
เป็นคอยผู้สนับสนุนอยู่ อ่า ครับผม ครับ
ซอยเหลือกันพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวได้ไล่ซื้อจากไหนนั่นเดี๋ยวสิริพรหน่อยจะพาลงเรือ
น้องเลือด
ไปแจกอีกรอบหนึ่ง
ไปแจกผู้ที่ยังติดค้างอยู่ในบ้านโดยตรงเลย
เนื่องจากตีข้างโดยตรงเลยนะคะสิพา
เพราะว่าเพิ่นพวกนี้เพิ่นบ่ค่อยได้
ทวนกระแสน้ำไปน้ำกันพี่น้อง
บ่ค่อยได้ของแจกนำหมู่
แมนเพราะว่าเพิ่นติดอยู่ในบ้านเพิ่นห่วงสิ่งของเพิ่นก็
ครับ
หนึ่งลังเทือเรือบ่มีก็ออกมารับสิ่งของบ่ได้นะคะ
อ่าต้องรอจากเทศบาลศรีสะเกษของเฮา
สิ่งของที่ขาก็จะ ใช่ก็ต้องรอจากเทศบาลเนาะ
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินหน้ากันต่อค่ะพี่น้องค่ะตอนบ่ายเจอกันแน่นอนจ้า
ครับขอบคุณครับ
เรื่องเรือนะครับ ครับผมมีเรือเครื่องไปอย่างแห้งครับ
มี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 
ครับมีเรือด้วยครับครับวันนั้นผมก็ไปบลอด
แต่ อ่า คือเอามาจอดไว้น่ะนะเขาจะพอเรามาปุ๊บเขาก็ถึงจะมาเลย
อันนี้ อันนี้ เป็นชุมชนโนนทรายทอง ที่กำลังขนย้าย
จ้าจ้าถ้าถ้าจะยังไงก็โทรมาบอกอีกรอบนึงเด้อ
เพราะว่าหมอลำเดชาน้อยนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้เจาะจงเฉพาะชุมชนสะพานขาวอย่างเดียว
เออ
หมอลำเดชาน้อยนี่มาให้กำลังใจพี่น้องชุมชนโนนทรายทองนำ
เออค่อยว่ากัน
มื้อนี้มา ออกมาเยี่ยมมาเบิง มาซอยพ่อแม่พี่น้อง กำลังขนสิ่งขนของอย่าง
เอาไผ่พิกี้นั่นแน่
มาลึกคือโคมเนาะพี่น้องเนาะ
ที่บ่ ไม่นู่นผมอยู่ทางซ้าย
นี่ครับพี่น้อง
เลี้ยวซ้ายอยู่เลยตรงข้างกำแพงวัดอ่ะ ตรงนั้นน้ำน้ำแรงไหม ผมจะลงไปก่อน คือเขาบอกว่า
ปาดพี่น้อง
เออ เออ เอาไปเลยไปไกลๆเลยอย่าไปใกล้เลยเอาซ้ำไปแต่ของใดเลยอย่าไปเป็นภาระเบิดมือ
ปาดน้อง อันอันมีผู้อยู่ทางหลังนำพี่น้อง คุณอ่ะนอนแช่น้ำอยู่โอ้ย มามามาลูกมาเดี๋ยวเร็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 ว
ก็เดี๋ยวอันนี้เอาเรือขึ้นแล้วรอ ไปรับน้องแล้วก็น่าจะออกนาที
เอาฝากแจกเลยนะค่ะอยู่ใกล้ๆที่นั่นน่ะ
อันนี้เพิ่น ขนาดน้ำท่วมได้พี่น้อง ผู้เพิ่นให้ขนสิ่งขนของเพิ่นก็ยังมีน้ำอกน้ำใจ
ขนาดใต้พี่กี้แล้วก็ไป
ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะที่ซอยซอยกัน ซอยกันพี่น้องซอยกัน
เอาแหขึ้นก่อนสิล่ะเอาแหขึ้นไปก่อน
พี่น้องทั้งอำทั้ง โนนทรายทองชุมชนโนนทรายทองก็ได้รับเดือดร้อน บ่ต่างกับสะพานขาว บ่ต่างกันเลยพี่น้อง เพราะว่า อยู่ทางน้ำไหลคือกันกับทางสะพานขาวคือกัน ก็เลยมา เห็นพี่น้อง กำลังขนสิ่งขนของพอดี
โอ้ยแม่งเลย จัมโบ้งวดนี้ เอาไปหน่อยเอาสิมัดไว้
ที่ใต้ได้บ่หันหัน
เดี๋ยวโทรมาจัมโบ้ เขาเสียเวลาเขาเดี๋ยวเขาจะไปธุระหลายหมอง ก็สิรออยู่นี่บ่ล่ะ เอากระโหลกกระป๋อง
หันข้างๆ